สัญญาณธงเขียวปลายเสาโบกสะบัด ทีมงานน้องลีโอฮ้อง ขอทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป ลำตัวจังหวะแรกดีนะครับ จังหวะต่อไปพี่น้องต้องตามแล้วนะครับ ลำตัวดีอย่างหนึ่งต้องเฮ็ดให้ ล่างไปลูกล่างไป
มันบ่เสียบหรอก
เบรกเป็นที่เรียบร้อย